สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Like Auto Service ครับ ถ้าพูดถึง Fortuner ที่นิยมนำมาโหลดจัดทรงครับ สเต็ปที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือหน้าโหลด 1.5 หลังโหลด 2 เพราะอะไร เพราะว่าสเต็ปนี้ใช้งานได้จริงครับ มีอุปกรณ์ควบรวม เช่น โช้ค สปริง ระบบช่วงล่างต่างๆ หลากหลายแบรนด์ ผลิตมาเพื่อรองรับในสเต็ปโหลด 1.5 หลัง 2 ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่เพียงคนเดียว หรือมีผู้ขับขี่พร้อมผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่ง ระบบช่วงล่างยังสามารถทำงานได้อย่างปกติ ก็คือระบบโช้คไม่มีอาการโช้ครั้งหรืออาการโช้คยันนั่นเองครับ สเต็ปนี้จึงได้รับความนิยมอย่างมากครับ ถามว่าในสเต็ป Fortuner โหลด 2 นิ้วเต็มได้ไหม ผมตอบได้เลยว่าโหลดได้ครับ แต่บางกรณีอาจจะมีอาการโช้คยัน ให้รู้สึกบ้างในบางครั้ง โอเคเอาละสำหรับเจ้า Legender คันนี้จัดอะไรกับทาง Like Auto บ้าง โช้คอัพครับ คู่หน้าเราเลือกให้เป็นของแบรนด์ Profender ครับ รุ่น Queen Series ปรับ 16 ระดับครับ เป็นกระบอกสไลด์ ชุดนี้ครับ โหลดก็ได้ ไม่โหลดก็ได้ แถมยังยกได้อีก 2 นิ้ว คุ้มค่ามาก ๆ ครับ มาพร้อมสปริงครับ ด้านหลังครับ โช้คอัพเป็น Piggyback คำว่า Piggyback ก็คือว่าไม่ต้องเจาะตัวรถในส่วนของโช้คหลังครับ เป็น sub tank ปรับ 8 ระดับครับ เป็นสายถักหล่อๆเฟี้ยวๆครับ ติดตั้งง่ายครับ ขันน็อตจับใส่เรียบร้อยสะดวกรวดเร็วครับ สปริงหลังครับ เป็นแบบ progressive progressive ก็คือว่าเป็นสปริงแบบ 2 ค่า K ครับ ขับช้านุ่ม ขับเร็วหนึบในความเร็วต่ำครับ ขดสปริงที่อยู่ในชุดของด้านล่างจะทำงานก่อนครับ เมื่อเกิดอาการจ้ำกระแทกแรงๆครับ จะส่งแรงกระแทกไปถึงในส่วนของค่า K ที่อยู่ในขดที่แข็งกว่า จึงเรียกว่าสปริงแบบ 2 ค่า K แบบ progressive ครับ Like Auto จัดให้ครับ เป็นของ Profender ทั้งชุดครับ ทั้งโช้คและสปริงครับ กันโคลงปรับองศาหน้าหลัง Like Auto จัดการเปลี่ยนให้ทั้งหมดครับ เพราะว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะได้จิกโค้ง เข้าโค้งได้คมครับสำหรับกันโคลงปรับองศาที่มีระยะ เหมาะสมกับสเต็ป 1.5 และ 2 ครับ ผมเสริมนิดนึงครับสำหรับ Legender ที่โหลดด้านหน้า 1.5 ปีกนกคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ 1.5 เป็นค่าที่ทาง Like Auto นี่สามารถตั้งศูนย์ล้อได้ เนียนๆเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าสูตร Like Auto เราเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าโหลด 2 ผมแนะนำให้เปลี่ยนครับ เพราะว่านั้นจะ over spec ไปแล้วสำหรับ 1.5 ไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกได้ไหม ถ้าถาม Like Auto ได้ครับ เราตั้งศูนย์ให้เป๊ะๆครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมันจะง่ายต่อการตั้งศูนย์ครับ ไม่ว่าจะไปตั้งศูนย์ที่ไหนการตั้งศูนย์ตามเครื่องจะง่ายถ้าเปลี่ยนปีกนกปรับองศาครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็อาจจะต้องมีสูตรในการปรับจูนเล็กน้อยครับ ซึ่งตรงนี้ Like Auto จัดให้เนียนๆสำหรับคันนี้ครับ โหลดมันก็ต้องรอล้อโปรแม็กครับ สีดำขีดแดง TE 37 กว้าง 9 off 0 18 นิ้วครับ รัดด้วยยาง SUV Sport Toyo ST3 ครับ ชื่อนี้รู้กันนุ่ม เงียบ เกาะถนน รีดน้ำได้ดี มาครบครับ ทรงออกมาหล่อครับ ขับขี่ง่าย เดินทางสบายครับ จุดเล็กๆ น้อยๆ ที่สำคัญผมขอพูดไปเลยนะครับสำหรับรถโหลด ต้องเปลี่ยนยางกันกระแทกครับ เป็นตัวที่สั้นลงนะครับ อันนี้ก็สำคัญโทรปรึกษากับผมได้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องการจัดอุปกรณ์แบบไหน อยากได้สมรรถนะการขับขี่แบบใดไลฟ์สไตล์ขับช้า ขับเร็ว Like Auto จัดให้ได้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Like Auto ได้ทำคลิปดี ๆ ครับ เพื่อเป็นข้อมูลและเป็นแนวทางครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นภาพได้เห็นคลิป และง่ายต่อการตัดสินใจ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับ ขอบคุณครับ